นะครับผู้อาวุโสที่เราเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ
อาหารเริ่มทยอยมานะครับผมก็จะเป็นโต๊ะจีนนะครับผมบรรยากาศ
นะครับให้มีการ พบปะกันได้ออกกำลังกายโดยการใช้สื่อฟุตบอลนะครับเป็นความเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีพี่น้องชาวท่าโขงด้วยกันและสุดท้ายก็คือการแข่งขันฟุตบอลประชาชน
เป็นงาน งานของ ชมรมของเทศบาลของชมรมสตรีนะครับผมก็เป็นจุดอยู่ก็เสียงนิดๆนะครับ
นะครับในท้องถิ่นเทศบาลเมืองท่าโขงของเรานะครับแต่วันนี้เนื่องจากฝน <laughs> ไม่เต็มใจ
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้จริงๆแล้วยังขาดแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยหลายโต๊ะเลยว่าตอนนี้เนื่องจากฝนโปรยปลายมานะฮะ
ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สะดวกนะคะสำหรับโต๊ะที่นั่งอาจจะตากฝนมีพระพิรุณพรมนิดหน่อยนะคะ
ครับ พี่รุนลงมา ครับก็เลยทำให้บรรยากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้างในคึกคักแต่ข้างนอกนี้อาจจะโดนฝนโปรยปลายนะครับแต่อาหารอร่อยนะทานได้ตลอดนะครับไปเรื่อยๆอร่อยไหมครับ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยขอเสียงตบมือให้กับแม่ครัวด้วย
อร่อย
จากนครปฐมนะครับวันนี้มาไกล นะครับมาให้อาหารชิมรสชาติให้กับพี่น้องชาวท่าโขงของเรานะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเชิญพิธีกรนิดนึงนะครับขอเดี๋ยว ต้อนรับแขกนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานท่านคุณหมอขึ้นด้านในเวทีนะครับแล้วก็มีวิธีมอบถ้วยรางวัลแล้วก็เปิดตัวทีมงานด้วยนะครับนะครับตอนนี้ขอให้แขกทุกท่านทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ